สวัสดีค่ะ สถานี GBN จะมาแนะนำการเข้ารับชมและรับฟังธรรมะ ผ่านทางอินเทอร์เน็ตกันนะคะ ง่ายแค่ใช้ปลายนิ้ว ไม่ว่าท่านจะรับชมผ่านทางสมาร์ททีวีหรือว่าทางโทรศัพท์มือถือ วิธีการก็ง่ายเหมือนกันค่ะ เข้าไปแตะที่ Google แตะที่ช่องค้นหาพิมพ์คำว่า gbnus.com และแตะค้นหา เมื่อท่านเจอหน้าจอของทีวีแล้ว ก็แตะเพื่อรับชมได้เลยค่ะ ถ้าท่านจะเข้าชม GBN TV ในครั้งต่อไป ก็เอา GBN TV มาวางไว้ที่หน้าจอได้เลยค่ะ เข้าไปแตะที่ 3 จุดด้านขวาบนของหน้าจอ แล้วเลื่อนสายตาหา เพื่อเลือกคำว่า เพิ่มลงในหน้าจอหลักแล้วแตะ แค่นี้การเข้ารับชม GBN TV ในครั้งต่อๆไปของท่าน ก็จะง่ายแสนง่ายแล้วล่ะค่ะ อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สถานี GBN สถานีเพื่อทางพ้นทุกข์และบรรลุธรรม